ที่เห็นหน้าจอนี้เลยนะฮะ ซึ่ง ต่อครอบครัวประมาณครอบครัวละหนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาทนะครับ คุณชาวนาคนหนึ่งก็เล่าให้ฟัง
จากในการเวลาหมุนเวียนไปจากนี้ตัวเธอก็คงจะรู้ความหมายสิ่งที่มันเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นมันไม่เคยรับรู้ถึงดวงใจดวงนั้นที่มันรู้สึกเปราะบางใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคยคิดจิตใจดวงน้อยๆหมุนเวียนไปและไม่อาจจะขยับขยื่นไปไหนสิ่งที่มันอยู่รอบๆกายคือการเวลาที่มันผ่านไปไม่เข้าใจจากนี้ต้องอยู่คนเดียวเปลี่ยวเหงาใช่ไหมเพราะว่ามีแต่ตัวฉันหรือว่าเป็นเพียงฝันหรือว่าฉันแค่เพียงหลับตาสิ่งที่ตัวฉันคอยไปหาสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ที่ใดจะค่ำคืนที่มันเหน็บหนาวจะเป็นเพียงพระจันทร์ที่เหงาฉันเสียใจเสียจนปวดร้าวจึงต้องโยนทุกอย่างทิ้งไปจะไม่ยอมรับคำใดๆสิ่งที่ทำให้ใจสับสนใจของฉันมันเกินจะทนจะรับไว้ได้สักเท่าไหร่มันไม่เคยที่จะเคลื่อนไหวโลกทั้งใบฉันดูเปลี่ยนไปจะเก็บไว้ก็เป็นแค่เพียงความมืดมิดที่ดูงงงจะมีใครรักฉันบ้างไหมจะมีใครสนใจฉันไหมโลกทั้งใบของฉันดับลงและทางออกมันอยู่ที่ใดและนี่คือหนทางใช่ไหมความเจ็บมีมากมายเท่าไรความเสียใจที่มันต้องเจอแต่ตัวฉันกลับไม่เข้าใจจะเดินไปด้วยใจอ่อนล้าจิตใจฉันเริ่มที่จะชาเป็นเหมือนคนที่คอยไขว่คว้าอนาคตต้องอยู่ที่ใดหากตัวฉันนั้นต้องเปลี่ยนไปหากจิตใจฉันต้องเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นดังแสงสีขาวที่มันทอและสาส่องมา
ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าหายนะเลยครับเป็นสิบห้าปี อยู่ในตำบลนะห้วยยางอำเภอบัวใหญ่เขากล่าวไว้นะครับบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเป็ดและไก่เนี่ยจะออกไข่จำนวนประมาณสัก
โอเค นี่คือครึ่งหนึ่งของในแบบ
สองร้อย
Bed apple ที่จริงมันยาวกว่านี้นะแต่ใน Roblox เขามีสั้นนะครับ
นะฮะแต่พอประสบปัญหาแบบนี้จากวันที่เคยได้วันละร้อยฟองมีเป็ดไก่สองร้อยตัวได้วันละร้อยฟองลดลงไปเหลือเพียงแค่สิบถึงสี่สิบฟอง
ไปเล่นใน Roblox กันต่อ นะ เป็นของ Roblox ต่อนะครับ
เกินครึ่งนะเนี่ย
อืม
นะฮะลดไปเกินครึ่งเลยครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าแต่เขาก็ยังมีเทคนิคพิเศษอยู่
อืม โอเคเราไปเล่นกันดีกว่าเพลง
นะฮะเทคนิคพิเศษก็คือเอาใจเป็ดและไก่ช่วงนี้
Bed Apple
เปิดเพลงให้มันฟัง
ไอตอนเริ่มที่ผมไม่พูดผมให้คุณดูลิงก์ก่อนนะครับ
ให้มันอารมณ์ดีเพลงประเภทไหนดีอะ ก็แล้วแต่เขาถ้าช่วงนั้นเขาชอบฟังเพลงตืดมันอาจจะเป็น
คีในมา Funky Friday Funky Friday โอ้อัปเดตด้วย
อี ดีเอ็ม เข้ามา แต่ผมว่าเป็ดมันจะไม่ดีนะครับ
เขาว่ากันว่า
อันนี้เราจะเพื่อนอคติใช่ไหม
ถ้าอยากจะให้รู้สึกทุกอย่างให้
อ่าน่าจำได้
ปลูกต้นไม้อะให้เปิดเพลงคลาสสิก
เอาเข้าเกมไม่ได้ ตัดกันเข้าเกมเลยได้ไหมโอเค มาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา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  มา มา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  เราเลือกนะเพื่อนเราเลือกเราเลือก Bed apple bed apple
เป็นนักแสดงอิสระ
ใช่แต่ว่าเป็นแบบ ละครเวที
เห็นบอกว่าวันนี้มีความตั้งใจ
โอเค Bed apple
อยากจะมาหากรรมการท่านหนึ่ง
อยากจะมาหาป้าช้อยของหนูค่ะ
ป้าช้อย
อย่าไปอ่านของเขาเหอะ
ป้าช้อยคือใครครับ
ป้าช้อยคือเอ่อป้าของประภัยในสี่แผ่นดินคุณพ่อค่ะ
อ่าฮะ
เล่นเป็น
มา
เล่นเป็นประภัยค่ะเป็นหลานของ
มา
อ๋อได้มีโอกาสได้ร่วม
มาเลย
Three, two, one, go! กันได้ไหมฮะ
มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับครับครับ
คือเราเห็นละคร
อ่า เฮ้ย เดี๋ยว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะ แม่งพูดทำไมตอนเพลงอันนั้น ถ้าใครอยากไปฟังต่อ อยากไปฟังต่อไหมล่ะ อยากไปฟังต่อไหมล่ะ ไป มาต่อจากตรงนี้เลยนะ
ชาติในการเวลาหมุนเวียนไปจากนี้ตัวเธอก็คงจะรู้ความหมายสิ่งที่มันเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นมันไม่เคยรับรู้ถึงดวงใจดวงนั้นที่เกินจะรับและจะทนไว้เพราะมันเป็นใจของฉันยังไม่อาจเคลื่อนไหวเพราะเวลาต่างคนและเกินจะทนที่จะรับไว้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่มันไม่เคยที่จะรับรู้และเข้าใจสิ่งรอบรอบกายทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยนไปเพราะว่ามีแต่ตัวฉันหรือว่าเป็นเพียงฝันหรือว่าฉันแค่เพียงหลับตาสิ่งมากมายที่ฉันจากมาสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงจะโศกเศร้าหรือจะอ่อนล้าจะวุ่นวายหรือจะสับสนจะวกวนมากมายเพียงใดแต่สุดท้ายก็โยนทิ้งไปจะไม่ยอมรับคำใดๆที่ทำให้หัวใจสับสนเพราะว่าฉันนั้นเกินจะทนทุกๆคนต้องปล่อยขึ้นไปการเวลาที่มันเคลื่อนไหวฉันเอื้อมมือไปไกลสุดฟ้าจะเป็นเพียงแค่คนไร้ค่าที่ต้องยอมมืดมิดดับลงจากที่เคยที่จะเคลื่อนไหวจากจิตใจที่เคยสับสนจนเหมือนทำให้คนหนึ่งคนเกือบจะตายแล้วก็สิ้นใจมันเป็นเพียงแค่ฉันใช่ไหมหากว่าฉันต้องใจสลายให้ความมืดนี้มันจางหายกลับมาคืนซึ่งแสงงดงามโลกทั้งใบนั้นคืออะไรเธอและฉันนั้นคืออะไรสิ่งที่มันเหมือนมีความหมายแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจหากว่าฉันนั้นต้องเปิดใจสิ่งเหล่านั้นก็คงเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านั้นก็คงสลายความมืดมิดก็คงดับลง
ที่ถนนถนนนครโขง
โอ เค
เมืองนครพนมนายอนุทินชาญวีรกูล
ที่ไม่พูดตอนใน YouTube เพราะว่า
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เออจะให้ฟังเสียงไทยแบบสดๆเลย
เปิดงานกัญชาริมฝั่งโขง
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละคุณ
นำร่องนครพนมโมเดล หลังจากที่รัฐบาลได้ให้